หนูอย่าเข้าป่าอ้อยกับไอ้จำเรียนค่ะ
สวัสดีครับ
Let's play football.
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
หนูอย่าเข้าป่าอ้อยกับไอ้จำเรียนค่ะ
Run.
หนูอย่าเข้าป่าอ้อยกับไอ้จำเรียนค่ะ